วันอังคารที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มิสเตอร์อันสกาจากเยอรมัน ได้ส่งข้อความมาบอกว่าถ้าสั่งงานวันนี้ แล้วก็นัดรับวันที่ สิบหก มิถุนา จะพอทำเสร็จไหม พร้อมกับได้ส่งรูปที่กำลังเขียนอยู่เนี้ยมาให้ดู ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามที่แกสั่งรูปมา รูปนี้เป็นรูปของศิลปินที่มีชื่อค่อนข้างมากพอสมควรคนหนึ่ง เมื่อพูดถึงหรือว่าเอ่ยถึงศิลปินคนนี้ ในแวดวงงานศิลปะ โดยส่วนมากจะรู้จัก ศิลปินท่านนี้เป็นอย่างดี ศิลปินท่านนี้ก็คือฟริดา คาโล ซึ่งเป็นการเขียนภาพแนว ป๊อปอาร์ต พอเห็นทีแรกก็ไม่อยากจะรับเหตุผล ที่ไม่อยากจะรับนั่นก็คือ ดูลักษณะงานแล้วค่อนข้างที่จะไม่ง่ายเลยก็คือยากมากๆ ถ้าจะก๊อปปี้งานลักษณะแนวนี้วิธีการก็ต้องล็อกทุกตำแหน่ง ให้อยู่ก่อน ไม่งั้น ทางรูปมีอันต้องเละแน่ๆ นั่นแหละก็คือคำตอบที่ว่ายาก คุยต่อรองเรื่องราคากันอยู่ นานพอสมควร จบลงที่ราคาความพอใจของลูกค้าไม่ใช่ราคาความพอใจของช่าง งานนี้ทำ เพราะคำว่าลูกค้าประจำนั่นเอง เริ่มงานรูปนี้ด้วยการซีร็อกขยาย draft sketch เวลาที่ใช้มากที่สุดสำหรับรูปนี้ก็คือเวลาสเก็ตรูปทั้งหมด ใช้เวลาสเก็ตรูปนี้อยู่หนึ่งวันเต็ม คิดอยู่อย่างเดียวว่าถ้าร่าง รูป เสร็จก็คือเขียนงานเสร็จ เพราะอย่างน้อยก็สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับตัวเอง วันพุธที่ สิบสอง มิถุนา วันที่ลงมือทำงานชิ้นนี้ แกก็ได้แจ้งมาเพิ่มเติมบอกว่าอยากจะได้รูปที่เป็นลักษณะของ texture เพิ่มเติม ก็เลยบอกแกไป ว่าเดี๋ยวจะทำ texture เพิ่มเติมให้ หลังจากที่ได้ทำ texture จนเสร็จเรียบร้อย รอ texture แห้งก็ได้ลงสีต่อ เริ่มเขียนรูปนี้ด้วยสีอะคริลิก เขียนแบบง่ายๆ ก็คือตาเห็นยังไงก็ลงสี แบบนั้น วันศุกร์ที่ สิบสี่ มิถุนา มิสเตอร์อันสกาได้ถาม มาว่าวันอาทิตย์นี้งาน จะเสร็จทันไหม ก็เลยได้อัปเดตแล้วก็ได้ส่งรูปไปให้แกดู แกดูเสร็จแกชอบใจแล้วก็บอกว่าวันอาทิตย์เจอกัน วันอาทิตย์ที่ สิบหก แกเข้ามารับรูปพร้อมกับบอกว่าชอบใจแล้วก็ยินดีเป็นอย่างมาก รูปหน้าน่าจะมาในเร็วๆนี้ ขอบคุณมิสเตอร์อันสกาจากเยอรมัน ขอบคุณมากๆครับ